พี่น้อง กินข้าวกับตำหุ่งอีกค่ะพี่น้องมาเด้อบัดนี้พุ่นน่ะขาดบ่ได้ที่ตำหุ่งมื้อใดก็มื้อนั้น I love you อีแมวข่อย I love you พี่น้องมาค่ะ
มันจะมาแล้วหลง
อืมอันนี้ก็หน่อไม้หน่อไม้บงหน่อไม้หวานหน่อไม้หวานค่ะแต่แซ่บบ่พี่น้องหน่อขาวๆ
ไป
อืมนี่ก็แกงเห็ดปุ้งแล่นไปหามาก็ แกงกิน แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องหน่อไม้ ตอนขาวขาวขาว เจ้ากินไปหน่อนึงแล้วบ่ ต้องสิปองพี่น้องเบิ่งเนาะพุ่นน่ะมีแต่หน่อขาวๆเป็นแต่แซ่บเด้ ต้องสิปองให้เบิ่งพี่น้อง
อืม
มันเป็นแบบใด พุ่น แต่แซ่บบ่พี่น้องขาดบ่ได้แม่นหน่อไม้ตำบักหุ่งนี่ก็แกงเห็ดหึ
ให้ซิมก่อน
หึซิมก่อน น่ะ อ่อนๆอืม
อ่ามันเป็นไงลูก
บ่คือหน่อไม้นะมันคืออิหยัง
มันเป็นกรอบๆคือจัง
เป็นกรอบๆ หน่อไม้ อ๋อ หน่อไม้อิหยังคือบ่คือหน่อไม้
บ่ท้องขึ้นดอกมันบ่เป็นหน่อไม้มันเป็นไงบุ
เป็นกรอบๆ
เพิ่นน่ะบ่ได้ต้มจะลวกเอาซั่นบ่เดือดเอาลงจุ่มมันแล้วก็ขึ้นมาโลดซั่น
ลวกเอา บ่แสดงว่าข้อยว่าหน่อไม้บงนั่นน่ะ
มันเป็นหน่อไม้หวาน
หน่อไม้
หน่อไม้บงหวาน
หน่อไม้บงหวานพี่น้องหน่อไม้บงหวานบ่ได้ต้มโดน อืมผักบุ้งก็กรอบๆค่ะ
นี่เปลือกมัน
ผักบุ้งก็กรอบๆโอ้ยมาใส่นี่อยู่ กินสองคน ยายกินอิ่มแล้วร้อยละ อันนี้ผักกันจองค่ะผักกันจองก็มีอยากกินผักกันจองหรือสิกินผักบุ้งผักบุ้งเก็บมาซะ เดินบ้านแล้วค่ะเดินบ้านเดินบ้าน ดีดีพี่น้อง ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากกินข้าว
เอาลงแฮน
กินแต่เนื้อ แฮนบ่เป็นเนาะ
มันเกินหัวห่วยนังสินำมาอยู่เอาแฮนลองมึงเด้อเอาแฮนเป็นบ่ บ่เป็นซั่นอีบ่เป็นเอาขึ้นมา
เขาก็บ่อยากกินแต่แม่ดอกพี่น้อง
เอาไปบ่กินเป็นบ่ปลาหมึกอ่ะ
ป้อนตาแมวอยู่นี่ยายน่ะ
อืม
มากินมากินมากินป้อนตาแมวอยู่นี่
อือฮึ เอาลองซิมเบิ่งซื่อๆเอากินเป็นบ่
อืม
ยืดหาเอาเด้อ คนละหน่วย
คนนั้นเนาะแกงเห็ดกุ้งแรงค่ะ อืม ไปนึกว่าวันไหนเย็นนี่สุดดอกเย็นดอกต้นน่ะ ลวกปากเบิด
อืมมัน
นึกว่ามันเย็นเนี่ยเด้อสิ อ๋อ น้องเอ้ย เอางุ่มก็กรอบกรอบ
น่ากินอยู่จ้ะ
หืม
ปลาหมึกน่ากินอยู่
กินอยู่บ่
อืม
เออมักปลาหมึกตัว
อืมอืม
อลงมักปลาหมึกพี่น้อง
ลงอ่ะ ลงอ่ะอืม
อืม ยังข่อยบ่กินนี่กินปลาหมึกปลาธรรมดาก็บ่กิน
ไป
อืม
ให้โซ่ให้ปะ
อืม แล้ว
อืม
คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย